ถามว่าจะจบกันไหมนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะจบนะครับ เพราะว่าท่านได้คุยกันเอาไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น คุยกันดีๆนะครับ ให้มีทางออกที่ดีนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมนั้นเอาใจช่วยนะครับ เอาใจช่วยอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าให้มันมีอะไรที่มันต้องแตกแยกกันเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้เวทมนต์นั้นจงบังเกิดกับท่านนะพรที่ดีนะครับ ขอให้ คุณอัน
เหมือนถามไปแล้วนะ
ฮะ
ขอบคุณ mini heart นะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับ mini heart นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังดังรวยนะจ๊ะ
บอกว่า เพิ่งขนของออกจากบ้านแฟนมาขอบคุณอีกนะ
ตอบไปแล้วนี่
นะตอบไปแล้วนะ
ตอบไปแล้วนะ ผมจำได้อยู่ว่า ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งไปรีบเค้นเอาคำตอบอะไรนะครับ ช่วงนี้ให้คุย